ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสู่ผู้สุขคนนะครับ มื้อนี้กะมีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางเก่าแหละครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่สามนะครับหนึ่งสี่สามช่วง อำเภอนครไทยนะครับอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก ไปอำเภอชาติการนะครับอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลก ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่สามนะครับหนึ่งหนึ่งสี่สาม จาก อำเภอนครไทยนะครับไปชาติการกะ ระยะทางกับประมาณสามสิบ สามสิบห้ากิโลพี่น้อง สามสิบห้ากิโล เป็นถนนสองเลนนะครับถนนสองเลนที่แลนเลาะ โคกเลาะป่าเลาะทงเลาะหยังไปนะครับบ่บ่ใครมีภูเขาดอกพี่น้อง ไปขึ้นเขาก็ส่วนหน่อยนะครับขึ้นเขาส่วนหน่อยไปเส้นนี่ นะเป็นถนนสายหลัก สายหลักเลยล่ะนะครับที่ขึ้นไปภาคเหนือ เนาะไปอุตรดิตถ์ไปเชียงใหม่ เชียงใหม่เชียงรายไปเส้นนี้ล่ะนะครับสายหลักๆเลย นะครับคือว่าถนนดีนะครับที่ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเข้ามาจากทางจังหวัดเลยจากทางด้านซ้ายนะครับมา จากด้านซ้ายปุ๊บแลนเข้าตัว อำเภอนครไทยเลยนะครับ แลนตรงเขาเลยว่าต้องไปทางเลี่ยงถ้าไปทางเลี่ยงมันสิไป ออกไปเส้นพิษณุโลกไปบ้านแย่งนะครับเส้นไปบ้านแย่ง พอแลนพากลางตลาดมาเลยกลางอำเภอมา พอหอดหน้าวัดมันสิเป็นสามแยกนี่ป้อมตำรวจนะครับสามแยก สามแยกปุ๊บป้ายมันสิบอกตรงไปพิษณุโลกเลี้ยวขวา ลำปาง อุตรดิตถ์เชียงใหม่นะครับเลี้ยวขวาเขาเลี้ยวขวาเข้ามาเลย เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาแล่นตรงอย่างเดียวพี่น้องไม่ต้องไปสนใจเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะมีอย่างหรอกตรงอย่างเดียว เนาะ เบื้องป้ายชาติการรถนะครับมาตั้งหลักที่ชาติการเปสามหากิโลนะครับสามหากิโล แต่ถนนดี นะครับสายหลักๆโดยที่เฮาบ่ได้ผ่านตัวพิษณุโลกโดยที่เฮาบ่ได้ไป ขึ้นเขาค้อนะครับบ่ได้ไปบันแย่งนะครับเอาไปบันแย่งมันยังอยู่กลางเขาค้ออยู่ได้พี่น้อง
อะไรอะ
เลี้ยวซ้ายก็ไปลมซักเลี้ยวขวาก็จังสิไปพิษณุโลกเด้อน่ะ เนี่ย แถวนี้มันขึ้นเขาบ่หลาย อย่างเก่งกันแล้วน้ำร่องเขาน้ำหยังไปไล่เขาตีนเขาไป เนาะแถวนี้ เส้นนี้ นะครับเส้นนี้ ไปฮอด ชาติการแล้วเขาก็ตรงต่อไปเลยพี่น้องไป ท่องแสนขันเลย นะครับท่องแสนขัน ไปออกอุตรดิตถ์ ออกอุตรดิตถ์เลย เส้นนี้ก็เคยเที่ยวอยู่สองสามเที่ยวพี่น้อง กลางคืนก็เที่ยวอยู่ เคยเที่ยวกลางคืนก็เที่ยวอยู่เส้น โอ้แถวนี้เขาจะปลูกปาล์มหลายพี่น้อง เฮ็ดไปมืดๆตรงคอกว่ามันหยังเนี่ยน่ะ สวนปาล์ม บ่ได้ขึ้นเขานะครับสิได้เลาะน้ำไหลเขาไปจังซี่ล่ะ ซอกเขาไล่เขาไป เขาเจ้าตัดถนนได้ดีอยู่ ขึ้นเป็นส่วนหน่อยนะครับหน่อยๆขึ้นหน่อยๆเท่านั้นล่ะ บ่ขึ้นหลาย เนี่ยแต่ผ่านมาเนี่ยทางดีตลอด ทางดีตลอดเลย ก็บ่มีการป้ายจับความเร็วนะครับบ่มีป้ายจำกัดความเร็ว ก็แล่นได้เต็มที่นะครับอยากแล่นเท่าใดก็แล่น เบิ่งว่ามันสิ มีความปลอดภัยสำหรับเราเราแล่นโลด เบิ่งเอานะครับ บ่ต้องไปกังวลว่าโอ้กล้องความเร็วอยู่ไสน้อเพิ่นว่าด่านอยู่ไสน้อเพิ่นว่าแต่ก็บ่แน่ อาจสิมีด่านอยู่ไสก็ได้ กล้วยครับกล้วย แซงครับ แซงมอไซค์ราคาแพง เชียงใหม่เชียงรายตรงไปว่า เป็นถนนสายหลักๆเด้พี่น้อง ฮอดทางดีครับอีกแล้ว ทางใหม่เลย ขีดสีตีเส้นชัดเจน โอ้ภูเขาเขาเลี้ยวข้างซ้ายเลี้ยวขวาเข้าไปเลี้ยวขวาเข้าไปกับภูเขา เทือกเขาสลับซับซ้อนเลย ขวามือครับ เอาไม่ดอก เอาไม่ส่ง สถานการณ์สิบสามกิโล อืมมันมีซอกเขาเฮ็ดกันหน้าใส่
พู้นน่ะ ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วปลูกข้าวโพด
หม่องละงานลองงานไป
โอ้เก้าอี้อิหยังไปตั้ง ไปตั้ง ไปตั้งอยู่ในซุ้มเก้าอี้สิ ขอบฟ้า พู้นน่ะ
นั่งตกปลาบ่
มีหลายหม้องนะ
นั่งตกปลา อยู่ขอบสาน่ะ
เออเออ
เห็นปะ
ขอบสระก็มี บ่แม่นขอบสระก็มี
อืม
เอา นั่งตกปลา หลายคนตกติ
เอาหลายคนตกเด้
<chuckles>
ก็อาจสิ เปิดให้ซุ่ม นักตกปลาตก
สิได้นั่งกัน
สาน้อยซ้ำนี่โยนลงโยนเบ็ดลงไปหมดนั้นไม่กินเอาเบิด
พู้นน่ะคันปลาหลาย <chuckles>
บ่คันมันฉลาดอยู่ดิเขาก็เจียเงียก่อน
ก็จั่งว่าคันปลาหลายมันก็กินคันปลาบ่มีมันก็บ่กิน
ย่าง เออ เจ้า ใส่เงียบ่
หนู หนูคิดว่าบ่แม่นเขาตกปลาแบบนั้นดอก นาเจ้าของนั่นล่ะ เจ้าของเฮ็ดเอง
เฮ็ดอีหยัง มานั่งเฝ้า
บ่ บ่แม่นหม้องว่าสิให้คนมาตกปลาจั่งแบบนั้นหั้นนะ เบิ่งสถานที่แล้ว
มันหกเด้
อืม เป็นนาเขาเป็นอิหยัง
โอ้ยเอาไปเฮ็ดหยังไงอ่ะ
นั่งเซาเมื่อยยามไปเฮ็ดเวียกติ คือบ่ถืออันเดียวหยับไปหยับมาซั้นเดะ
มัดใส่ดากกันเดียวตลกเว้ย
จั่งว่าล่ะ มันหลายคนก็เก้าอี้ไผเก้าอี้มัน
ขันถือกับมัดใส่แอวซะล่ะ
อืม แต่ซุมื้อเขาเฮ็ดสำบายคือหยัง
มัดปุ๊บนั่งปั๊บ
อืม ดำนาหมู่น่ะ แต่ว่าถ้าซุมื้อดำนาเขาใช้ระบบแบบควายเหล็กอะ ที่แนว แนวคือเขาปลูกมันนั่นแหม เขาปลูกมันเขาก็นั่งอยู่เทิงจั่งซั้นเสียบมัน เด้ ดำนาก็นั่งจั่งซั้นล่ะ เสียบลงเสียบลง ขาบ่ได้เหยียบขี้ตม เอาแต่มือเสียบลงเสียบลง
ก็ก้มคือเก่าหั่นตัว
เอ้า ก้มมันก็ยังไคกว่าเราเหยียบดินเดะล่ะ ไปนอนดำก็ได้
โอ้ หากออก
บ่แหล้ว เคลียร์โลด
เชี่ยเชี่ยเห็ด
อืม
มันเกิดขึ้นมา
แม่น
โอ้
เอ้า เสี้ยน้อยน้อยไปเขี่ย ปีนเขี่ยไปมันก็สิได้เกิดติ เอ้า แม่นบ่ซั้น
ตายซะแล้วบอก
นั่นแหล้ว มันกำลังสิเกิดเป็นเชื้อราขึ้นมาแม่นบ่ล่ะ ไก่ไปเขี่ยไปเขี่ยมาก็เรียบร้อย มันสิเกิดได้จั่งใดล่ะ แต่เห็ดเฟียงคือกันเดะ
อืม
ที่มันอยู่นำกองเฟียง ไก่ไปเขี่ยมันก็บ่ได้เกิด
อืม ตรงไหนมีไก่ป่าใส่ว่าเห็ดบ่เกิดกัน
ไก่เขี่ยกบไปกบมาเห็นบ่มีแต่ไก่เขี่ยเจ้าเห็นบ่ขึ้นไปเทิงภู
อืม
ว่ามันคนเขี่ยหาเห็ด
เอา นี่เข้าโต อำเภอชาติตระการแล้วพี่น้อง เอาละ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ นะครับ สวัสดีครับ